ไปที่อิหร่านค่ะ เผชิญกับวิกฤตขาดแคลนน้ำรุนแรงส่งผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมากค่ะ อิหร่านกำลังอยู่ท่ามกลางวิกฤตน้ำที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ เมืองหลวงกรุงเตหะราน ซึ่งมีประชากรกว่า 10 ล้านคน อาจกลายเป็นเมืองที่ไม่อาจอยู่อาศัยได้ค่ะ ถ้าหากว่าสถานการณ์ภัยแล้งยังคงยืดเยื้อ ปัญหานี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องแค่สิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่ว่ายังสะท้อนถึงความล้มเหลวในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ และเสี่ยงต่อการก่อให้เกิดความไม่สงบทางสังคมอีกครั้ง ประธานาธิบดีอิหร่านออกมาเตือนว่าหากไม่มีฝนตกในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ กรุงเตหะรานอาจต้องเริ่มจำกัดการใช้น้ำ และหากยังไม่มีฝนตกอีก ประชาชนอาจต้องอพยพออกจากเมืองหลวง เพราะน้ำจะหมดใช้ไม่ได้อีกต่อไป ปัญหานี้เกิดขึ้นหลังจากฤดูร้อนอันร้อนระอุในปีที่ผ่านมา ซึ่งมีอุณหภูมิสูงทำลายสถิติ และไฟฟ้าดับเป็นระยะ รัฐบาลต้องประกาศวันหยุดฉุกเฉินในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม เพื่อลดการใช้พลังงานและน้ำค่ะ